างค่ะทีมวอลเลย์บอลสาวของไทยเราชุดอายุไม่เกิน 19 ปีเดินทางไปฮังการีนะคะเตรียมแข่งขันรายการใหญ่ชิงแชมป์โลกค่ะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังประเทศฮังการีแล้วค่ะเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลกที่ประเทศโครเอเชียและฮังการี ทีมไทยได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกหลังจากจบอันดับที่ 4 ในการแข่งขันยุวชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเมื่อปีที่แล้วนะคะซึ่งทวีปเอเชียได้โควต้าทั้งหมด 4 ทีมผลงานครั้งล่าสุดเมื่อปี 2021 ที่เม็กซิโกไทยเราก็ผ่านเข้าไปเล่นค่ะพร้อมกับจบการแข่งขันด้วยอันดับ 11 สำหรับวอลเลย์บอลหญิงอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลกจะแข่งขันวันที่ 1 ถึง 11 สิงหาคมนี้นะคะที่ประเทศโครเอเชียและฮังการีรอบแรกไทยเราถูกจับสลากให้อยู่ในสาย C เจองานหนักหน่อยค่ะร่วมกับอิตาลีบราซิลเปรูแคนาดาและบัลแกเรีย